สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงผ่าเลาะ เนาะพี่น้องวันนี้ก็ อากาศร้อนนะครับทุกท่านเนาะผิดแผนนะครับ ตอนแรกพวกเราเนาะ ว่าจะไป เอา ผึ้งนะฮะพอดี นะ นายพราน นะคนที่จะไปตีผึ้งให้เรา นะครับ เพิ่นไม่ว่างนะครับ เพิ่นโทรมาบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์ นะครับค่อย ไปตีผึ้งเนาะ เพราะว่าพวกเรานี่ เอาเอาผึ้งไม่เป็นนะ เอฟ ซี นะเอาผึ้งไม่เป็นนะ เจออยู่สองรัง นะครับแต่ พวกเราก็ยังว่าเนาะกลัวผึ้งนะฮะ ก็รอทางนายพราน นะ วันจันทร์เนาะ อ่ะวันนี้ก็ อากาศ สุดร้อนเลย นะครับ มีแนวโน้มนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน จะ เกิดฝนฟ้าคะนอง นะครับในช่วงเที่ยงเที่ยงนะฮะ จากที่ผมดู สภาพอากาศนะครับพี่น้อง มันสำปะหลังก็เหี่ยวตายหมดแล้วนะครับ ก็เกิดอยู่นะ เอฟ ซี นี่ เกิดเป็นแถวอยู่นะ เอฟ ซี แต่มัน มันมันไม่มีน้ำเนาะ ด้านนี้นะครับทุกท่าน ลุงนี้ทำอะไร ทำราวตากปลา อ๋อ นี่พี่น้องทุกท่าน <laughs> นี่นะฮะ อ๋อ จุ่มน้ำมัน นะครับทุกท่านจาก อู้เป็นอาทิตย์แล้วนะตรงนี้ ฮะ นี่ครับ ดีอยู่มันมันเอาไว้ในร่มนะฮะ เอฟ ซี เนาะ ไว้ในร่มนะฮะนี่ ร่มทั้งวันนะครับตรงนี้ ก็กลัวฝนนานตกนะครับผมก็เลยบอกอ้าวตรงนี้ มัน อากาศร้อนๆแบบนี้มาจุ่มน้ำมันไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวมัน ไม่มีที่ปลูกได้นะ เอฟ ซี เติมน้ำมัน ไปเอาก็เป็นพันนะครับทุกท่านเนาะ มากองทิ้งไว้แบบนี้มันมันไม่ใช่นะฮะ นี่ตรงนี้ ถ้าฝนตกนะตรงนี้ ไม่ได้ทิ้งเลยนะนี่ มันกำลังแตกออกมานี่ เออแจ๋วเลย นะครับทุกท่าน พันนี้พัน สาวแหล่บ้านนา นะครับสาวแหล่สาวแหล่ นะครับ ของผมก็สงสัยจะได้ปลูกใหม่ นะแปลงหนึ่งนะฮะ <laughs> มันมันยังไงไม่รู้เนาะทุกท่านนะเพราะว่ามันเป็นก้อนหินรองพื้นด้วยนะฮะเอ้าดูนี่ไม่จุ่มเหมือนผมจุ่มเนาะ อ๋อ เฮ้ย ดูนี้ ไม่เอาขึ้นไปใส่บ่ เออผมว่าเอาขึ้นไปใส่ดีกว่า เอ้ย สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามสอบนี่โรยโรยโรยเลยให้มันได้กินขี้ไก่ นะแปลงที่ลุงนี้ จะปลูกนะฮะ เอฟ ซี ก็ข้างๆสวนยาง นะแต่ไม่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมกันเนาะ นะ มันเป็นป่า อ่าป่าหญ้าคาอ่าป่าหญ้าคอมมิวนิสต์นะฮะ เอฟ ซี ผมก็ทำการลูบให้นะฮะทุกท่าน ลูบให้แล้วก็ ยัง ยังเหลือไถเนาะมันไถไม่เข้านะฮะ เอฟ ซี มันดินแข็ง นะครับก็เลย รอฝนตกก่อนนะฮะตรงนี้ฝนจะตกตอนบ่ายนี่ได้
ไม่งั้นเราเซ็นไปทำไม
อ่าเซมไว้เลยเซมไว้เลย มันมีคาดเคลื่อนรถใคร พี่น้อง ถอยไปถอยมา
คล้ายกับรถผู้ช่วย
เหรอ ผู้ช่วยมา มาซื้อขี้ไก่บ่ นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะ เอฟ ซี รถทางโน้นนะ นู่น ก็ขี้ไก่เนาะทุกท่านเนาะ ต้องใส่ไปใส่ ใส่สวนมันหรือเปล่า ทำไมถอยยึกยึกยักยักนะฮะทุกท่านเนาะ เอาโค้งลงไปตรงนั้นจริงๆ น่าจะมาซื้อขี้ไก่หรือเปล่า เอาไม่ไม่โค้ง ยึกยึกยักยักถอยไปถอยมา เขาจะเลี้ยวกลับหรือเปล่า นะครับผม รถยนต์อยู่ทางนู้นนะฮะ โอ้ดีเนาะมันเป็นน้ำมันสดนะฮะ เอฟ ซี มันอยู่ได้นานนะครับ ถ้าน้ำมันเรา เราตัดปุ๊บไปปลูกปั๊บนี่มันมันไม่ค่อยออกนะ เอฟ ซี มันต้องให้มัน มันแบบนี้นะฮะมันถึงจะออกไว นะครับผม ฮะ ผมว่าไม่สู้แบบนี้แหละลุงนี่มันออกไว นี่ ไม่ต้องไม่ได้ตัดทิ้งเลยนี่ยอดมันออกแล้วนี่ โอ้ย ปลายมันนี่ออกออกดีกว่า อืมกว่ากว่าตัวนี้เนาะทุกท่านเนาะ ลุงนี้ก็น่าจะทั้งวันนะครับในวันนี้กะกะสองวันบ่
ประมาณสองวัน
โอ้กะสองวันนะฮะ เอฟ ซี เพราะว่า เออเราไม่ได้มัดเนาะมันยากนะ เอฟ ซี แล้วก็สลับหัวสลับหางด้วยนะครับอย่าเซมเอากกขึ้นสีฟ้าเด้อ
กกขึ้นฟ้า
อืม
ตาหัวตาหาง
ไม่ต้องเกาหัว เออค่อยๆเอาทีละลำสองลำไปนั่นแหละ
แบบนี้แล้วเพราะว่าไม่มี ไม่มี ต้นมันสำปะหลังอยู่ที่บ้านเนาะ
โอ้ ใช่ มันยากนี่แหละ
ไม่มีอยู่ที่ไร่ที่สวนเนาะ
ปีหน้ารับรองมี เพราะว่าเรา ได้พันธุ์มันแล้ว นี่
มีหรือ
นะครับ
ไม่ใช่บอกที่ปลูกมันตายหมด
ฮะ
ไม่ใช่บอกปลูกมันจะตายหมดแล้ว
ไม่ตาย อืม
เอฟซี
นี่นะครับทุกท่านเนาะ ตรงนี้ก็
ต้นมันนะครับ เอฟ ซี
โอ้ ถ้าเราปลูกนี่ราคามันมันจะไม่ลงบ่ลุงนี้ <laughs> ปีไหนที่เราไม่ปลูกนี่โอ้ราคามันพุ่งสูงนะฮะ เอฟ ซี สี่บาทเลยทีเดียว นะครับ ถ้าเราปลูกมันจะไม่บาทห้าสิบบ่
มันบ่
<laughs> เออ
กิโลละบาท
กิโลละบาทสงสัยเราจะเลิกทำนะฮะ เดี๋ยวก็มันมันเลิกไม่ได้เนาะทุกท่านเนาะ ถ้าเราไม่ไม่ปลูก ไร่ ของเราก็จะลกนะครับทุกท่านเนาะ
ยางพารา
ปลูกยางพาราดีกว่าบ่
ยางพาราดีกว่า
อ๋อเอาปลูกมันก่อนปีหนึ่งอ่าขายขายมันแล้วก็ไปซื้อเบี้ยยางมาปลูก เนาะ เอาเจอกันใหม่ครับทุกท่านเนาะคลิปนี้ประมาณนี้ครับว่าจะได้ไปตีผึ้งก็ไม่ได้ไปนะครับทุกท่านเนาะ
ล้างขวดเนาะ
อืม อ่ะ คลิปนี้สวัสดีครับ